สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับโกบอย100เรื่อง รายงานตัวเหมือนเดิมครับวันนี้นะครับ วันนี้พบกันในตอนบ่ายๆนะเพื่อนๆนะครับ เวลาก็ บ่าย 3เศษๆนะเพื่อนๆนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้ารถน้ำนางฟ้านะครับ อยู่กับ ช่างเอ็มนะครับ ต้องตั้งชื่อให้ยังไงดี ช่างเอ็มกักเดียว
ไทยในปัจจุบันครอบครัวไทยที่เราก็รู้สึกว่า
นะครับตอนนี้ช่างเอ็มกักเดียวเนาะเปลี่ยนตำแหน่งให้ใหม่เปลี่ยนยศให้ใหม่เลยนะครับเป็นช่างเอ็มกักเดียวพอกักเดียวโดนไปนี่รู้เรื่องครับเพื่อนๆนะครับช่วงนี้งดเมานะเพื่อนๆนะครับหลายๆวันก็ต้องมาเร่งทำรถน้ำนะครับเจ้านางฟ้านะครับหลังจากที่จันบอยลีโอยกหัวครอบให้นะครับเดิมทีเป็นสี่ตาตอนนี้เป็นตาหวานนะครับตาหวานก็ ซื้อมานานแล้วตอนนี้ช่างเอ็มทำสีนะครับลงมุกให้เรียบร้อยสวยๆวิบวับวิบวับนะครับหลายๆคนดูก็อาจจะมองไม่เห็นนะเห็นไหมนะครับจะมีเกล็ดของมุกนะครับถ้าอยู่กับแดดแล้วก็ตอนนี้เก็บงานครับขัดสีแล้วนะครับ หัว นะครับหัวซื้อใหม่เลยนะเพื่อนๆนะครับซื้อเก่านอกมาแล้วก็ช่างเอ็มมาเก็บสีใหม่ทำสีใหม่ออกมาก็สวยสดงดงามแบบนี้เดี๋ยวให้ดูภายในครับมาดูกันใช้เวลาทำอยู่นานพอสมควรนะเพื่อนๆนะเนื่องจากว่าใช้ไปวิ่งงานไปนี่ครับภายในสวยๆแบบนี้สวยไหมทุกคนกระจกไฟฟ้านะเดี๋ยวไปจบที่ช่างนนท์ไดนาโมนะครับเย็นนี้รอได้เลยช่างนนท์นะครับต้มไก่รอได้เลย เดี๋ยวไปเจอกันที่สถานีช่างนนท์นะครับภายในก็หุ้มมาแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยส่วนหนึ่งโกบอยแกะออกแล้วนะครับยังมีคราบกาวอยู่แบบนี้นะครับภายในสวยสดงดงามเพื่อนๆดูสดมาก สวยจัดเลยแบบนี้นะครับก็เหลือผ้าหลังคานะเดี๋ยวโกบอยซื้อ VIP มาแปะเอานิดหน่อยนะครับแต่สภาพสวยแบบนี้นะครับแล้วก็ทำสีออกมาเรียบร้อยแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูได้เลย นี่ครับ ให้เพื่อนๆดู nameplate นะครับ เสียงชัดไม่ชัดแจ้งโกบอยได้นะเพื่อนๆเนื่องจากว่าคลิปนี้เราใช้ไมโครโฟนนะครับ นี่ครับด้านหลังก็เป็นสีม่วงนะครับ ถามว่าเอ๊ะทำไมชอบโกบอยทำไมชอบใช้สีม่วงอะไรประมาณเนี้ยก็โกบอยบอกงี้นะเพื่อนๆนะครับรถเราเองเน้นใช้สีที่เรามีอยู่นะครับจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองวัสดุนะครับไม่ต้องซื้อสีใหม่ผสมสีใหม่แต่ละรอบก็ หลายตังค์นะเพื่อนๆนะครับหลักพันนะครับจนถึง 4-5,000 บาทเพื่อนๆเห็นอย่างนี้แล้วชอบไหมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดวิทยุสักครู่ โกบอยแหกปากแข่งกับวิทยุช่างเอ็มไม่ทันนะครับเสียงเขาดังกว่าเนาะก็นี่ครับเพื่อนๆทำออกมาแล้วถูกใจไหมนะครับใครติดต่องานรีวิวติดต่อโกบอยได้ที่ 0818646094 นะครับหรืออะไรเก่าอะไรรถบรรทุกมือ2นะครับยินดีรับทั้งหมดนะครับตอนนี้ช่างสีเราทำงานเต็ม 100% นะครับ ก็จะหยุดพักได้เป็นครั้งคราวเนื่องจากส่งงานแล้วอะไรแล้วก็จะมีเวลาพัก2 วันถึง3 วันนะครับเมาครับเพื่อนๆเมา นะประมาณนี้หัวเราะชอบใจวันไหนไม่เมาทำงานเต็มร้อยนะทุกคนนะครับถ้าวันไหนเมาก็โอ้โหถ้าพูดหยาบๆก็ ไม่พูดดีกว่านะเพื่อนๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะโดนตัวเองอย่างหัวเราะนะครับคนเราก็มีทั้งดีทั้งเสียนะเพื่อนๆนะครับแต่ว่าทำการงานก็ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ที่มอบหมายให้นะครับเนื่องจากว่ารถโกบอยเองต้องวิ่งน้ำจืดนะครับ เจ้าคันนี้ถามว่าเหลืออะไรบ้างเหลือติดฟิล์มครับ ไล่ระบบแอร์เย็นนี้ช่างนนท์ไดนาโมไล่สวิตช์กระจกไฟฟ้าสองข้างนะครับขัดสีแล้วเงาวิบวับวิบวับแบบนี้ถ้าเห็นตัวจริงก็จะสวยเลยเดี๋ยวมาดูภายในด้านนี้เพื่อนๆนะครับตอนนี้เขากำลังล้างนะครับ ภายในก็จะเรียบร้อยแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับ นี่เลยสวยๆ นะครับให้ดูอ๋อเขาเปิดสวิตช์กุญแจไว้นี่เดี๋ยวแบตหมดลูกพี่ นี่นะเพื่อนๆครบๆจบๆไม่มีผุนะไม่ต้องกลัว นี่ครับ เพราะว่าโกบอยซื้อหัวมาใหม่ๆสวยๆแบบนี้อุปกรณ์แบบนี้เลยเนี่ย เดิมๆ งามมากเดี๋ยวทำความสะอาดภายในนะครับ ก็เหลือเก็บงานแบบนี้นะต้องเป็นสีดำใช่ไหมช่างเอ็ม เดี๋ยวต้องเก็บบังโกนเป็นสีดำใต้ท้องเก็บยัง เนี่ยครับตอนนี้ขัดกระจกทำความสะอาดกระจกนะเพื่อนๆนะครับ นี่ฟังเสียงประตูนะทุกคน เนี่ยครับ ถามว่า ทำใช้เองหรือทำลูกค้าก็ step เดียวกันนะสำหรับโกบอยนะครับกระจกข้างนี้โกบอยกระจกเดิมมาใส่กระจกแตกนะโกบอยมีกระจกแท้นะที่ติดมากับหัวมันนะครับใครสนใจก็โทรมาครับสอบถามราคาอะไรกันได้เนี่ยทรงแบบเนี้ยสวยๆก็วิ่งงานได้แล้วเหลือเปลี่ยนยาง6เส้นก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับวันนี้ตะบี้ผีบ้าบอกว่าไม่ไหวเลยเฮียวันนี้ปวดหัวจัดนะครับหลังจากไปส่งน้ำมา1เที่ยวนะครับ1รอบรถ10ล้อก็ขอตัวไปพักก็ ให้ตะบี้ไปพักก่อนนะเนื่องจากว่า ไม่ไหวจริงๆนะครับแกไม่ไหวก็ต้องพักเนาะตอนนี้ก็จะมีแต่พวกรถน้ำสวยไหมครับทุกคนลักษณะนี้นะครับที่สถานีโกบอยก็เป็นโกบอยน้ำจืดก็เบอร์เดิมเลย 0818646094 นะครับหรืออะไรเก่าอะไรมือสองก็เบอร์เดิมครับ 0818646094 เบอร์เดิมครับใช้เบอร์เดียวนะครับก็ใช้เบอร์เดียวทุกเบอร์นะครับไม่ว่าจะกิจการไหนๆนะครับ อะไรเก่าเอ่ยรถน้ำจืดเอ่ยนะครับหรือว่างานก่อสร้างนะครับ ตอนนี้ก็หลักๆประมาณนี้แหละเพื่อนๆเนี่ย สวยสดงดงามเลยถูกใจโกบอยนะครับ รีวิวแล้วเสียเงินแล้วต้องได้ดีนะเพื่อนๆนะครับต้องพร้อมใช้งานนะครับรถที่สถานีโกบอยต้องพร้อมใช้งานทุกคันนะครับไม่ว่าจะทำใช้หรือทำขายนะครับของลูกค้าของโกบอย step เดียวกันครับ วิ่งได้ภายในดีเช็คระบบให้จบ 100% นะครับยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนนะครับอันไหนที่มันอยู่สุ่มเสี่ยงต่อชีวิตนะครับ คนขับก็ชีวิตหลังพวงมาลัยนะครับเขาต้องทำงานเพื่อ มี ก็ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเขาเรียกว่าทำงานแลกกับเงินนะครับส่วนเราจะเป็นนายจ้างเราก็ต้องดูแลชีวิตเขาด้วยเขามีครอบครัวที่อยู่ด้านหลังนะเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ว่าเขาเราก็มีชีวิตเหมือนกัน นี่ครับเพื่อนๆก็อย่างที่โกบอยแจ้งเนาะ ต่างคนต่างรักชีวิตนะครับเราก็ดูแลซึ่งกันและกันนะครับก็ step นี้นะครับหรือว่าใครจะสั่งต่อรถน้ำก็เบอร์เดิมแหละครับส่วนมากตอนนี้โกบอยทำแต่ รถน้ำจืดเลยนะหลักๆนะครับก็สวยๆแบบนี้นะครับรับงานวางหัวนะครับวางเครื่องเกียร์ก็งานเกี่ยวกับ10ล้อรับทั้งหมดนะครับหรือว่า จะสอบถามด้านไหนก็ลองติดต่อโกบอยได้ตามเบอร์นะครับหรือว่าใครจดไม่ทันนะครับเดี๋ยวโกบอยให้ดูนะครับดูเบอร์โทรศัพท์ นะครับใครที่จดไม่ทัน หลายๆท่าน หลายๆคนถามเข้ามาเอ้ยโกบอยผมหาเบอร์หายากมากจดไม่ทันโกบอยขออีกรอบอ่ะเดี๋ยวดูเบอร์กันครับ นี่ครับ โกบอยจะให้ดูเบอร์ตรงนี้นานนิดนึงนะเพื่อนๆนะครับ0818646094นะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเบอร์ของโกบอยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ ช่างเอ็มกักเดียวล้างเสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวรอติดตามสักครู่นะเพื่อนๆ มาครับทุกคนมาตามกันต่อนะหลังจากที่ ช่างเอ็มได้ขัดสีไปแล้วนะครับหล่อเหลาเอาการเลยทีเดียวตอนนี้ทำความสะอาดไล่เป่าคราบน้ำนะครับเดี๋ยวโกบอยให้ดูใต้หัวนะเพื่อนๆนะครับว่าหัวนี้เป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวโกบอยต้องมาเก็บสีดำตรงนี้นะครับไล่เก็บสีดำตรงนี้ก็ตัดออกนะน็อตนะครับใต้หัวแบบนี้นะครับ หัวก็จะสวยประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับ สวยคือสวยครับ 100% นะครับแล้วก็เก็บสีดำตรงนี้นะเพื่อนๆนะครับ เครื่องโกบอยเป็น 4BE นะครับ 4BE นะครับเกาะเทอร์โบอินเตอร์อะไรโกบอยก็ทำหมดแล้วมันเป็นรถน้ำที่วิ่งใช้งานครับหาเงินแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับสวยๆแบบนี้ ของโกบอยคือสวยคือสวยนะเพื่อนๆนะครับไม่มีแหกตานะครับถ้าไม่สวยคือบอกไม่สวยเลยเดี๋ยวตรงนี้ก็เก็บรายละเอียดนะครับ เนี่ยครับ ไล่เช็ดออกนะครับ เพื่อนๆดูนะครับทำงานมันก็ต้องผ่านระบบนะครับผ่านการตรวจ QC อะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับโกบอยก็ใส่ใจเป็นพิเศษนะแบบนี้เลยนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับทำงานกันให้ละเอียดนะครับอย่างที่โกบอยแจ้งนะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับคลิปนี้อยู่กันประมาณนี้นะครับกับรถน้ำเจ้า NPR นางฟ้า115นะครับก็สุดท้ายท้ายสุดเหมือนเดิมนะครับขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านเหมือนเช่นเดิมแหละครับที่แวะเวียนมารับชมในช่องของโกบอยร้อยเรื่องนะครับกิริยาวาจาใดไม่เหมาะสมพวกเราและทีมงานขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้นะครับไว้เจอกับพวกเราได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ